เฮ้ย
เป็นไรอ่ะพี่ตั้ม
ช่วงเนี้ยพี่ถ่ายไม่ค่อยออกเลยอ่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ขนาดกินเจลลี่ยังอึไม่ออกเลย
หนูมีท่าช่วยนวดท้องเป็นท่า I love you ง่ายๆเลย
เป็นยังไงเหรอ
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองไหมไป
ลองไหม
ลอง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 
พี่ตั้มเป็นนะ โอเค I love you ท่าแรกคือตัว I เราต้องลากมาฝั่งซ้าย อ่าลากท้องลงมาฝั่งซ้าย แล้วก็กดพอประมาณ ห้าครั้ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปตัว L ลากมาจากฝั่งขวาทางด้านบน แล้วก็ลากลงมาเป็นรูปตัว L ห้าครั้ง ต่อไปตัว U เป็นตัว U คว่ำลากจากฝั่งขวาขึ้นมา แล้วก็ลากลงมาตามเข็มนาฬิกา ห้าครั้ง ท่านี้จะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายนะคะ แล้วก็ทำให้กระตุ้นลำไส้ใหญ่เนี่ยให้มีการเคลื่อนไหวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้ท้องผูกค่ะ และข้อห้ามข้อควรระวังสำหรับการนวดนะคะ ก็คือคนไข้ที่เป็นมะเร็งช่องท้อง คนที่มีแผลบริเวณหน้าท้อง แล้วก็คนที่มีหลอดเลือดโป่งพองบริเวณท้องหรือว่า เอ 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 ค่ะ ค่ะโอเค
โอเค อยากไปเข้าห้องน้ำแล้วครับ